ฉ่ำหมงหยาแน่นอนค่ะ 4 ครั้ง ตอนแรกก็แอบคิดนะว่า เฮ้ย มันจะเข้ากับหน้าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำมาแล้วรู้สึกว่าโอเค มันลอย คือตั้งแต่กำเนิดมาเลยเนี่ย พอยิ้มแล้วมันจะเหมือนแบบมันมีแค่เหงือก <laughs> เข้าใจว่านะคะ เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู นี่ตริง <laughs> สร้างงานสร้างอาชีพอะ ท่านไหนใช่ไหมคะ ตันชอบเติมกับคุณหมอนบและเติมกับหมอนบมาตลอด หมอทำให้ตันทุกครั้งเชื่อไหมว่าตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งที่4อ่ะเหมือนกันทุกครั้งเลยนะ happy มาก คือตัวตาล happy คนรอบข้าง happy งานที่เข้ามาก็ happy <laughs> โอเคค่ะ ตาลก็ฝากสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากจะมีปากอวบอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นสายฝอเอยสายเกาหลีเอยแบบมีปากแบบจุ๊บๆนิดหน่อย ตาลแนะนำเลยค่ะที่กองจูคลินิก สวยเลิศฉ่ำมงหยาแน่นอนค่ะ